เฮ้ย
อ้าวตาเจตาเจ
ไม่ไม่สั่นแล้วผมมีคู่แล้ว ถนนเส้นนี้ก็แบบเป็นถนนเลียบทะเลเนาะ
เกาะนั้นเลยอ่ะยังเห็นเกาะช้างเลย ช้างเกาะอะไรมันลงไกลเลยอ่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ร้อนอ่ะ อย่า
Island Shark Island similar Shark Island
โอเค now we are here. What the name again?
อ่ะ Kirara Beach ค่ะ
Kirara Beach.
เดี๋ยวเราไปดูทะเลกัน Let's go ค่ะ
เนี่ยเกือบเท่าเวทเท่าเวท
ปาตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินไปชมวิวฝั่งนู้น ฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งนู้นมีกระดิ่งให้สั่นนะครับ
ไอ้ที่แบบ
ปะ
เย็นสบายมาก
ใครหนาวใครหนาว ไม่มีใครหนาวหรอก นี่ไม่มีใครหนาว
คือทะเลมันพัดลมแล้วลม
เออลมทะเลลมมันเย็นสบายมากเลยอ่ะ
ใช่คือตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ถามซิริหน่อย
นะ
อุณหภูมิเท่าไหร่ถามซิริหน่อย สิบเจ็ดองศานี่คืออุณหภูมิแบบ
ใช่แค่มันเป็นลมเฉย
อุ่นๆสำหรับพวกเราแล้ว ก็คือแค่เป็นมันเป็นลมพัดมานิดนึงเฉยๆอ่า ที่เรารู้มานะ ทะเลที่มันเป็น มันเป็นเขตหนาวอ่ะ มันจะไม่ค่อยสวย มันจะไม่ค่อยมีทราย มันจะเป็นหินแล้วก็เป็น เป็นโคลนดำๆแบบตรงนั้น เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นชัดขึ้น แต่ว่าตอนนี้กำลังเดินอยู่ แล้วก็ คนก็จะไม่ค่อย enjoy เล่นน้ำเพราะว่าอุณหภูมิบนบกอ่ะมันก็ สิบเจ็ด องศาอยู่แล้ว มันก็เย็นๆอยู่แล้ว ไปลงน้ำอีกมันก็จะทำให้หนาวมากกว่าเดิม
มีหลามด้วย
มีหลามด้วย เออ ใช่ไหม
ใช่เห็นรูปฉลามเรือ
จริงอ่ะ ตรงไหน
ตรงนั้นน่ะ ตรงที่จอดรถอ่ะ
ห้ามเล่นน้ำเพราะมีฉลาม น้ำเขาเปิดให้เล่นตอน
Summer
summer นะครับ มีฉลามด้วย
ลมมาลมใบตาลใช่ไหมต้นตาลใช่ไหม ต้นตาลแบบ
อ่า ถ้าเรายังไม่รู้มันคือต้นอะไรอ่ะ วิธีที่ safe ที่สุดนะ
ต้นไม้
ไม่ ต้นไม้มันโง่ไป การเรียกว่าต้นไม้โง่ไป ถ้าเราไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรที่ safe ที่สุดอ่ะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าต้นพาล์ม
ต้นอะไรนะ
ต้นพาล์ม
จะตาลก็ไม่ตาล จะปาล์มก็ไม่ปาล์ม
อ่า ต้นพาล์ม
มา โอเค
นี่คือความแรงของลมอ่ะ
แล้วก็มา
อุ้ยอุ้ยกล้อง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 
ไม่ใช่ ดูดูบ้านพักตากอากาศตรงนู้นครับ
อืม
ในกล้องเห็นไหม
เห็นเห็น
เห็นใช่ไหม
บ้านหลังนั้น
สวยมากเลยเป็น
หันหน้าเผชิญกับอ่า
modern ดีไซน์ modern
กับทะเล
สวยมาก แล้วก็อยู่หน้าชายหาดที่เอาไว้ให้คนญี่ปุ่นมาเล่นน้ำกันนะครับ
โอเค นี่คือกระดิ่งนะครับ นี่คือกระดิ่ง อ่า อุ้ย อุ้ย กระดิ่ง เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่ดับนี่ไม่ได้คู่นะเนี่ย
ใช่ ไม่มีโอกาสจะได้นะเนี่ย เราไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้นะเว้ย แต่ถ้ามันมีที่ไหนเราก็ต้องไปสั่นทุกที่
ขอก่อนที่มันขอก่อน
เออ ที่คิโรโระที่คิโรโระเราก็ไปสั่นมาแล้ว
แต่ว่าแต่ว่า
หนึ่ง สอง
เฮ้ยแบบนี้คงจะได้คู่
อันนี้ได้
แบบนี้คงจะได้คู่
อ่าตาเจตาเจ
<laughs> มันไม่สั่นแล้วผมมีคู่แล้ว
เห็นไหมมันต้องแบบ
เดี๋ยวเลิกกัน
มันต้องให้มีเสียงใช่ไหมเออ
เฮ้ย ขอพรให้คู่รักยืนยาวไง
แรงๆเอ้
เอ้ยได้แล้ว
ย
นี่คงไม่ได้แล้ววันเนี้ย
โอเค เดี๋ยวเราไป viewpoint ตรงนั้นเนาะ
This road, if you didn't get your love, so you can jump.
อ๋อ
ให้กระโดดลง
ถ้าเราแบบ ถ้าเราแบบไม่ได้แฟนนะครับ ก็กะ ขออันนี้แล้วไม่ได้แฟนก็ไปกระโดดกระโดดน้ำตายตรงนั้นเลย เออ ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดี
โอเค เอาแล้วไม่เชื่อแล้ว
วิทางสวยมากเลย จะสังเกตว่ามีเสียงลมแรงมาก
ตอนที่ได้ยินเสียงเพลง เป็นเสียงที่แถวนี้
ป้าเทปอันนี้อันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ What is sign mean?
เขาบอกห้ามลงไป
ดูหนังได้เป็น ที่มันติดเออที่มันติดอ่ะ
เอาอะ
โอ้ยไม่เอา ที่มันต้องตัดแขนน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่ มันไกลจังวะที่หัน รู้สึกหนาวหนาวแล้วตอนนี้
เราทนไหวนะ มันไม่ได้เย็นขนาดนั้น
เฮ้ยควันหายไปแล้วอ่ะ ไม่มีควันแล้วอ่ะ
มันก็จะมีเรื่อยๆนะ
เอาดูน้ำทะเลครับ
แต่มันก็มา
ควันที่ปากไม่มีเหมือนเหมือนโตเกียว
เหมือนที่นาริตะใช่ไหมตอนที่เราลงมานาริตะแปดองศาตอนนั้นชอบมาก
ใช่ครับ ใช่
มันไม่ใช่ทะเลทรายมันคือชายหาด
เฮ้ยมีคนเล่นน้ำด้วย
มันคือชายหาดอันนั้นมันเรียกว่าชายหาด
มีสาวน้อยมีแม่สาวน้อยเล่นน้ำอยู่
เอาละ
น้องไม่ได้เล่นน้องแค่มาเดินชายหาดเฉย
อ๋อ
จะรู้สึก
น้อง จินตนาการว่าเวลาชายหาดกับแฟนนะ
ๆนี่ทางเดินมันเป็นทางยาวๆแบบนี้นะครับ
น้องเข้ามาเดินคนเดียวจริงเหรอ
เรา ตอนแรกอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันยาว แต่ตอนเนี้ย
ไม่เขาเดิน
ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันยาวมาก
เพราะไม่ถึงสักที
ใช่อ่าเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ หันงวกแล้วนะครับ
บอกเลย
หนึ่งสองสาม โอเค มืดมาก อันนี้น่าจะเป็นรูปเรือใบเนาะ เอาเหรอ ไม่ถูกสักคนเลย โอเค เดี๋ยวจะพาไปเดินดูตรงชายหาดตรงนั้น สิ่งที่อยากรู้มากๆคือแบบ เนื้อเม็ดทรายมันจะเป็นยังไง มันจะเหมือนแบบทรายแถวเขตร้อนแถวพัทยาบ้านเราไหม แล้วก็แบบ น้ำทะเลอ่ะ น้ำทะเลมันจะแบบเย็นขนาดไหน แต่ไม่ชิมนะ ไม่ชิม อันนี้ก็ลงมาเรื่อยๆแล้วนะ ทรายตรงชั้นตรงนี้ก็จะเป็นแบบ พวกพวกเปลือกหอยนะครับ เปลือกหอยเต็มไปหมดเลย ก็ลงไปเรื่อยๆ ขอแบบขอสัมผัสน้ำนิดนึง น้ำ น้ำก็จะน้ำก็จะเย็นๆหน่อยนะครับ เหมือนน้ำในตู้เย็นเลย อุณหภูมิประมาณนี้ อ่า อ่า พอได้รู้ แล้วก็ตรงนี้ก็มีสาหร่าย แบบนั้น ไม่รู้ใช่อันที่ที่ที่เขาเอาไปทำเถ้าแก่น้อยหรือเปล่า
ใช่ไหมทำไมในการ์ตูนมันกินดูอร่อยจังเลืย
อ ม อืม อร่อยจริงๆมีความแบบว่า
อ่า น้ำอ่า
จัดให้หมดเลียด้วย
อืม